ลาบเป็ด บ่ได้ซื้อเด้ ขอเขามาเนี่ยหนังมันผัดผัด แซ่บนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เป็ดครับ ผัดเข้าไป เป็ดตัวเดียวแห้งบักใหญ่แล้ว เต็มเลย ยกแผ่นตาก่อน กินไปกินละ มาแล้วมากินลาบเป็ดนำกัน ไปได้เป็ดใหญ่มาขอซื้อ ผู้ใดช่วยบุ ตอนบักใหญ่ นะครับมื้อนี้คนไทยป่วยปากไว้ดอกมีใคร ผัดผัดผัดเข้าไป ผัดให้มันผัดก่อนเนาะ คั่นเลือดถาม ครับเลือดสดๆเลือดเป็ดดิ อ่ำอันนี้อ่ำเป็ด มาเด้อพวกเจ้า เขาเจ้าติดแบนมาเนี่ย
บ่รู้
ฮะ
บ่รู้อะ
เดี๋ยวทำกินอ่ะ คือว่าช่วยเนาะ คือขนาดเขาเจ้ากินลาบอยู่เขาเจ้ากินเนาะแม่นบ่ครับ TikTok ก็ถูกลบ Facebook ก็ถูกลบ ชีวิตนี้มีหยังดีบ่เนี่ย มามา มากินอ่ำแซ่บๆนำกัน เออ เดือดแดงกู เอาไว้ก่อนเดี๋ยวคั่นอีกเทื่อนึงเพื่อ เป็นตาย้านครับ เพิ่งได้ลาบ เหลือไว้อีกครึ่งนึงว่าสิไปเฮ็ดมื้ออื่น เหลือไว้อยู่ เดี๋ยวมื้ออื่นจั่งสิไปเฮ็ดให้จักหน่อย นี่กินส่ำนี้ก่อน พู้นน่ะ มันหยวบๆ ใบมะกรูดก็บ่มีดอกเดี๋ยวแป๊บนึงเด้อ อย่าเพิ่งเยอะ มาเลยครับ ลาบเป็ด แซ่บๆ เหมือนกัน ข้าวคั่ว มันเป็ด เป็ดล้วนๆ เฮ็ดหลายอย่าง โอ้ มันนี่ โอ้ เราลง อ่ำเป็ด ผงชูรส ใส่ไป พริกหมดเลย เกลือ หน่อยนิด น้ำปลา นะ กินนำกัน มาเด้อ กินนำกัน มา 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 แซ่บๆ คือเก่า เออ ใส่ยังไปเนี่ยนะโกงนี่ ใส่ยังไปเนี่ยวะ เกลือ น้ำปลา พริก ข้าวคั่ว อ่ำเป็ดได้พี่น้อง อ่ำเป็ด เนี่ย แซ่บเสย เฮ็ดเองกินเองนักเลงพอ คิดอยาก จะมากินของกันเด้อ มื้อนี้ หอมดีเด้อล่ะ ฮ้อนๆ สูตรไผสูตรมันเด้อครับ มื้อนี้ สูตรผมกับมั่วๆ ซั่วๆ ไปแหละ มาชิมมัน มื้อนี้เขากินมาแล้วเป็นไข่ คู่หัว แจ๋ว ผัก เอาไปใส่ต้มน้ำเนี่ย บักนาวครับ นะ ใส่ไปหน่อยหนึ่ง อีกจักครึ่งหนึ่ง มันหลาย นี่ครับ หอมแดง กระเทียม ใบมะกรูด มึงหมดแล้ว หน้าตามันจะเป็นยังไงเนาะ ชิมให้ก่อน ใช่ น่าผสมเลยป่ะ เรียบร้อยดี ครับเลือด ขอคนเด้อที่บ่กินดิบอันนี้มันเลือดซื่อๆแต่ว่าอันนี้มันสุก ลอยไปเลยลอยไปเลย ลอยไป อันนี้ก็ สุกจังหน่อย มึงแต่มือเด้อ มันจะโฟกัสมึงอื่นเด้อ อุ้ยนะพี่น้องเอ้ย คนให้เลือดมัน บอกเลยคำเดียวอำลำ อ๋อ คลิปนี้ก็พอจะเป็นพวกเจ้า แซ่บๆเหมือนกัน เนาะบ๊ายบายเฮ้ยเอาดีกว่ายกก่อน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 เบิดเบิดเบิด บ่ได้จิ้มแล้วก็ คลิปนี้ก็พอจะมีครับฝากติดตามช่องมุกผมไว้เลยเด้อโก้หวานเจี๊ยบเล็กแต่ซ้อย ฝากพวกผมไว้นะ ในอ้อมอกดวงใจพวกเจ้าพวกข่อยก็มีแต่ซ้ำนี้น่ะ กินเหล้า เมา นอนนอกนอนเนาะเดี๋ยวไปเฮ็ดงาน ซ้ำนั่นล่ะ